โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja STORM 4 ครับเสียงแหบเสียงแหบ <laughs> หมดอิสระ เราก็ต้องไปกันที่แชมเปี้ยนลีกเหมือนเดิมสินะ มันจะนานหน่อยครับ แล้วก็ยากสุด Random League โอเค ยากสุดนะ แบบทีม และวันนี้จะเล่นอะไรรู้หรือเปล่า ผมเล็งไว้แล้ว เฮ้ย ผมอยากเล่นโคโดฮะ มารุด้วยนะ เฮ้ย โคโดฮะมารุมันไม่มีร่างผู้ใหญ่นี่หว่า นี่เลยครับ ผมจะเล่น มินาโตะครับ เอ้ย แต่ผมไม่เล่นร่างนี้ครับ เดี๋ยวก่อนนะ แต่ละร่างนี่ skill แตกต่างกันนะทุกคนนะครับ ถ้างั้นผมจะเล่นร่างนี้ก่อนแล้วกัน เรามาเล่นกันวันละร่างดีกว่านะ แต่เราจะเอาใครไปดีกว่า เราจะเอาใครไปดีกว่า ผมจะเอามินาโตะปั๊บ ไปกับคาชิตอนเด็กเหรอ ปั๊บ อ๋อ มีท่า combo ล่ะ มีท่า combo ล่ะ อ่ะ โอเค แล้ว ประกายแสงสีเหลืองกับเทพ อัศนีเวหา เอาไงดี มันก็เลือกมาให้แล้วก็อันนี้แล้วกัน ประกายแสงสีเหลืองต้องไปอีกตัวหนึ่ง แล้วส่วนคนที่เราจะไปสู้ด้วยก็แรนดอมเหมือนเดิม โอเค กด Y ไป แรนดอมไปครับ แรนดอม แรนดอม โอ้โห มีนี่ด้วยว่ะ ซาสึเกะด้วยว่ะ แรนดอมไปให้หมด โอเค เลือกแบบสุ่ม กดปั๊บ อ้าว สุ่มได้สู้กับนารูโตะด้วยล่ะ โอเค ไป สุ่มได้สู้กับนารูโตะ แล้วก็ได้สู้ครบนะ โอ้ยมันมีเงื่อนไขว่ะ ทะลวงการป้องกัน สูญเสียจักระทั้งหมดถ้าล้ม อันดานสุ่มเหมือนกันครับ ปัญหาก็คือ เล่นยังไงวะ มินาโตะเล่นยังไงวะ สูญเสียจักระเมื่อล้มนะ พยายามอย่าล้ม ทะลวงการป้องกัน มา สู้กับนารูโตะ เฮ้ย โอ้โห เร็วมากว่ะ มาดูก่อนว่า มินาโตะมันเร็วมากเลยครับทุกคน เนี่ยดูดิ แวบ มาไงลูกพ่อ ลูกพ่อร่างไหนก็ไม่รู้ โอ้โห นี่ก็ตีธรรมดาแล้วเนี่ย เข้าไปอีก แวบ support ได้ดี เราก็มี เราก็มี นี่โอ้โหถ้าจับทุ่มระยะไกลอยู่เหมือนกัน แวบแวบ ดูฮึบ ฮึบดูดิโอ้โหถ้าจับทุ่มระยะโคตรไกลอะ ไกลแสงสีเหลืองโคโนฮะนี่เองมันเป็นอย่างนี้นี่เอง กลางอากาศเฮ้ยหลบ กระสุนกงจักรพ่อก็มีลูก เอาไปสองมือเลยคาถามิติด้วยเขาเรียกว่าคาถามิติ กับกำลังสนับสนุนนี่สนับสนุน เฮือเนี่ยไอ้ปล่อยให้ตีนิดนึงคนจะ test skill ปั๊บ ขึ้นไปข้างบนซะ ขึ้นไปข้างบน แวบแวบได้ แวบได้ ป้องอุ๊ยมึนเลยว่ะท่านี้ป้องกันแล้วมึนเหรอ ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ กระสุนกงจักรนี่ คาถามิติเวลากระสุนกงจักร กำลังสนับสนุนดีมาก โอเค มินาโตะสบายสบายครับเรามาเพื่อเล่นมินาโตะเราไม่ได้มาเล่นพวกเด็กๆท่าไม้ตายเป็นยังไง โอ้ท่าไม้ตายใกล้เหมือนกัน วิสามคนนี้มันแปลงร่างว่ะ สามคนนี้มันแปลงร่างว่ะ ฮึซึบ ไม่โดน ไม่โดนโอ้โหโดนแล้ว มาได้เลย ฮึซึบ มาดูท่าสามประสานของเราสามคน ลูกศิษย์และคุณครูอุ๊ยไม่โดนเลยไป โอ้โหเกือบโดนโอ้โหเกือบโดน โดนไหมแวบ กวาดเรียบ กวาดเรียบ ตัวนี้มันโหดเว้ยเฮ้ย ชาร์จ มันต้องโดนอ่ะมันต้องโดนสักบ้างอ่ะ มันต้องโดนบ้างล่ะไม่โดนเลยว่ะเฮ้ย ไม่โดนว่ะเฮ้ยหมดว่ะ แล้วมานาก็เหลือเลือดเหลือแค่นี้ ระเบิดพลัง ระเบิดพลังเล่นมาโหล่างนี้ไม่มีอะไรครับ ฮึซึบ โอ้ยปาคูไนไป แล้วก็กระสุนกุ้งจักรลงมายอดเยี่ยม ใครจะชนะใครจะแพ้มาดูกันตีแน่ท่านี้ก็เป็นแค่กระสุนกงจักรธรรมดาเฮ้ยเฮ้ยวาร์ปมาข้างหลังเลย เดี๋ยวก่อนแวบ เอาไป หมดเวลาอู้เสมอเหรอ หมดเวลานี้ให้เราชนะ เสมอแล้ว พยายามให้ได้เห็นท่าทุกท่าครับ จับ นี่ไง หลบดิเอาเข้าใส่ มันจะเร็วมากเข้าใส่เข้าใส่ เป็นไงล่ะรวดเร็วปานจะกลืนกินโอ้โห ไอตัวนี้แม่งรวดเร็วจริงๆ เร็วไปคนเดียวเหรอเร็วไปคนเดียวเหรอตอนโตเนี่ยฮะชิกามารุตอนโตเร็วเหรอเร็วนักเหรอกระสุนกงจักร ตีแน่กระสุนกงจักรธรรมดา อุ๊ยมึนเลยกำลังสนับสนุนอะไรลูกๆเอ้ยเด็กๆเด็กๆแวบ เฮ้ยเฮ้ยขวานมา หลบ นี่แน่โอ้โหกระถามิติ นี่ไงมันเร็วปะเร็วปะดูดิมันเร็วมากเลย เดี๋ยวมาดูท่าแบบธรรมดาดิท่าอะไรวะ แค่เนี้ย อันนี้คือท่าพิเศษอะ แค่นี้เหรอ มันจะง่ายดายเกินไปไหม แวบ หลบได้สบายสบายเลย นี่มิตคาถามิติเวลากระสุนกงจักรต่อเนื่องว้า อุ๊ย อุ๊ย มึนเด็กๆมาช่วยอาจารย์ด้วย มาช่วยอาจารย์เสร็จอาจารย์จะอันติสวยงาม อุ๊ย อุ๊ย อันติเกอร์ อันติเกอร์ เมื่อวานเพิ่งจะเล่นไป เรียบร้อยครึ่งท่อน ชาร์จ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 โอ้โห โอ้โห มึน จับแวบ แวบ โอ้โหมันแวบหนีเว้ยเฮ้ยมันรู้ทันเว้ยเฮ้ย เตะต่อยอยากเตะต่อยที่จะชนะอยู่แล้วเนี่ย แต่แค่อยากจะใช้อันติให้มันอุ้ยคลื่นพลัง เด็กๆมาช่วยอาจารย์หน่อย โอ้เด็กๆช่วยชีวิตอาจารย์ไว้
黄色い閃光のゆえん、
อ๋อเข้าใจใช่ไหม
少しは分かったかい？
มินาโตะร่างนี้ไม่ได้เป็นก้าวห่างนะ เป็นกระสุนกงจักร เอ้ยยังไม่ได้เห็นเลยนี่ว่ายังไม่เห็นร่างประสานของเด็กๆกับอาจารย์เลยนี่ว่า มันต้องเลือดลดแบบว่าแดงอะ คะแนนไป3แต้ม ต่อไปเราจะสู้กับใครครับ เราสู้กับป้าซึนาเดะนะ คุณแนะนำมาดีๆนะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นช่วงระยะเวลา1หัวหน้าทีม ความเร็วในการฟื้นฟู ความเร็วในการฟื้นฟูจากกากทั้งสองฝ่ายรวดเร็วพลังโจมตีของทั้งสองฝ่ายจะเพิ่มขึ้นระยะหนึ่ง เมื่อเปลี่ยนหัวหน้าทีม ไม่เอาเราไม่เปลี่ยนครับ ฮึบฮึบ ฮึบ เฮ้ยโอ้โหมาถึงงานตีเลยเหรอมีฟองสบู่อีก นี่แน่มันไม่มีอะไรนะ ท่าพิเศษมันมีแค่นี้ แว็บ โอ้โหโอ้โหยากเว้ยเฮ้ย ฟองสบู่เนี่ยต้องระยะใกล้เท่านั้น มาเลยนารูโตะเหรอ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ มินาโตะออกมา เอ้ยอย่าหลบกระสุนกงจักร มิติเวลากระสุนกงจักรเป็นไงคาถา พูดรวมไม่ทันแป๊บเดียวก็จะชนะอะไรเห็นไหมสู้จริงๆแป๊บเดียวเองผมแค่เล่นต้องเล่นแบบว่าไอ้นี่ไปด้วย ป้องกันท่าไม้ตาย แวบ ไม่โดนลูกลูกโดนท่าไม้ตายของพ่อ เดี๋ยวก่อนตอนนี้พ่อยังหนุ่มพ่อยังไม่มีลูก แซบ ไม่โดนเว้ย เอากระสุนกงจักรธรรมดาไป แวบ ไม่โดนว่ะ เอามา เอามาเลยป้องกัน เฮ้ยยา เอา โดนได้ยังไงวะ โอ้โห วิชาเซียนกระสุนพายุหันวงจักรมหายักษ์ เผื่อแสงกิ้วอะไรล่ะ แวบ ถ้าไม้ตายเนี่ยมันโดนยากโดนเย็นจริงๆเลย ไม่โดนไม่โดนอุ้ยอุ้ยท่าอะไร มานารูโตะยืนเฉยๆดิชาร์จจัดการหน่อย นี่แน่ โดนไหมอยากเห็น ท่าไม้ตาย ไหมล่ะโอ้โหจะได้เห็นไหมครับเนี่ย ฮึบ ป้องกัน อ้าว ไม่ได้เห็นกันแล้วครับท่าไม้ตาย เสียเวลาเปล่าๆเพื่อ แปลงร่าง กับพวกเด็กๆมา เอาไปเลยแวบ บึ้ม ว่าไง ว่าไง นี่แน่ มาสู้กับพ่อเหรอลูก พ่อเก่งมากนะ แป๊บเดียวพ่อก็ชนะแล้ว ปัง <laughs> พ่อก็แค่อยากจะใช้ skill ให้ทุกคนได้เห็นแค่นั้นเอง ท่าไม้ตาย แวบ จังหวะไม่ดีตอนใช้อ่ะ ท่าไม้ตาย แวบ โอ้โหเอามา แวบ จับสิครับตีแน่เลือดพ่อแค่นี้แต่พ่อก็เล่นเต็มที่ เรียกพ่อไม่ได้ดิยังไม่มีลูก โช โช โดนแล้วครับทุกคนครับ เทพอัศนี ท่าทั้งสวยงาม ท่าทั้งสวยงามแปลงร่างใหม่ ซิงเท่ไหมล่ะ จับ แล้วก็ ฟันทิ้งเป็นไงไง เทพอัศนีขั้น2ครับในการปาดาวกระจาย โชว์ กระสุนกงจักร มิติเวลาเอ้ยชับเปลี่ยนตัวทัน โกเช มิติเวลาของข้า ชอบมากเลยท่าเนี้ย หมดแล้วท่าหมดแล้ว ท่าหมดแล้วไม่เป็นไรเสมอ เอาบักแล้ว เริ่มได้ เริ่มได้ กระสุนกงจักรถอยหลัง19ชาร์จจักระ ฮึซึบ อะไรอ๋อ เฮ้ยจ้า มานี่โอ้ยโอ้ย หลบ เฮ้ยไปติดท่าไม้ตายเฉยเลย ออกมาเด็กๆเด็กๆไม่โดนเลย โชะเชะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ไงแค่นี้ก็พอแล้วนารูโตะ แค่นี้ก็จะตายแล้วนารูโตะ ลาก่อนนารูโตะ เออแต่สวนยังจะสวน ยังจะสวนจะกะมาอีกเหรอ เฮ้ยหลบ ลาก่อน ลาก่อนแบบสวยงามสวยงามไม่สวยงามด้วย ชาร์จป้องกันครับ เข้ามาใกล้ๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม เลือดแค่นั้นนะเปรี้ยวจังเลย เฮ้ยเอ้ยอุ้ยเอาเรื่องว่ะจะตายเอาเหมือนกันนะเนี่ย จะตายเอาเหมือนกันนะเนี่ย ไหนไหน นี่แน่ เฮ้ยทำไมมันไม่โดนเลยวะ
準備はいいかい？
มันต้องโดนบ้างละ โอ้โห
準備はいいかい？
เฮ้ย ถึงก็ตายเลยเนี่ยผมอะชนะแล้ว เล่นมาก นี่ ท่าประสานนี่มัน ดูกี่ทีก็สวยงาม
カカシ、
คาคาชิโอบิโตะ
オビト、いいコンビネーションだよ。
ประสานกันได้ดีมากเลย โอ้โหภาพสวยไปฮะ
ナイスだよ。うん。
เนี่ยกว่าจะได้เห็นท่าสวยๆเนี่ย
これで終わりだ。いいよね。
มันต้องร่อ หลอกศัตรู อ่ะ ผมยื้อไว้ให้มันนานขึ้น <laughs> เพราะมันสู้กันได้แค่3ตัวเองนะนี่เราสู้ไปกี่ตัวแล้ว2ตัวใช่ไหม นี่ตัวสุดท้ายแล้ว ตาสึเกะ มินาโตะ ตอนนี้คือยังไม่เก่งมากนะแต่ก็ใช้กระสุนกงจักรได้ทุกแบบเลย คราวนี้อะไร ทะลวงการป้องกันแรงโจมตีเป็น2เท่าโอ้โหงี้จบไวเลย งี้จบไวเลย ไปทะลวง2เท่าจบไวเลย เฮ้ยช่วยโชว์โอ้โหระเบิด ใจเย็นมาถึงก็โปรยระเบิดเลยเหรอเด็กๆออกมาสนับสนุนหน่อย เฮ้ยซุปจับแวบ โอ้โหถ้าจับมันไกลมากโคตรโกงอ่ะ ถ้าจับมันไกลมากครับอย่า ได้ใช้เนตร โอ้โหระเบิด ระเบิด ดีมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันทะลวงการป้องกันนี่หว่าลืมไป ป้องกันไม่ได้แล้ว ชาร์จกระสุนกงจักร ออกก่อนกระสุนกงจักรออกก่อน ไม่ แปลงร่างซะงั้นเอ้ยฉลามก็อยากเล่นว่ะ โอ้โห นี่แน่ นี่แน่เทนเทนเหรอครับ เอาไป ฆ่าไม้ตาย เด็กๆ อย่าให้เทนเทนได้ใช้คาถาครับ อย่าให้เทนเทนได้ใช้คาถาครับ ไหนไกลแค่ไหนมาดูดิแวบ
私、もう限界。
กระสุนกงจักร ข้ามมิติเป็นไงแวบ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  ชนะตาแรกครับ ชนะตาแรกครับ นี่แน่ โอ้โหไฟมา โอ้โห มาหมดทุกอย่างเว้ยมาหมดทุกอย่างเว้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา <laughs> อุ้ยฉลามปล่อยฉลามมาด้วย นี่ดีกว่า ป่าเป็นคนเดียวเหรอเทนเทนแวบ ฮึ ฮึโจมตีเป็น2เท่า ขาจะกะ จึ๊บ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  นี่แน่ บึ้ม ท่าพิเศษมันก็แค่ปลาอันนี้ออกไปนะหรือว่าปลาแล้วมันไอ้นี่ได้วะ อุ้ยฉลาม โอ้โหมึนมึนตายเลยเนี่ย เอ้ยอ๋อเราตายได้ทีนึงใช่ใช่ใช่ผมกำลังจับผิดท่าพิเศษอยู่ ว่ามันมีอะไรพิเศษหรือเปล่า ไม่มีอะไรพิเศษนะ เอ๊ะอยู่ไหมเทนเทนอยู่ดีวาร์ปมาหาวะ อยู่ดีวาร์ปโอ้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 พ่นไฟไป กระสุนกงจักรข้ามมิติ เอ้าวชนะเลยเหรอ ลืมดูเลือด จบแค่นี้ละโอเคนะ ชนะครับ มินาโตะล่างนี้ ชิวๆเลย ชนะขาดหรือเปล่า11 703ชนะครับ นามิคาเซ นามิคาเซนะเซหรือสะวะ มินาโตะครับจบแล้วครับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัดจบแบบการ์ตูนไทยกันนะครับทุกคนครับสวัสดีครับเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามินาโตะอีกตัวหนึ่งมาดีไหมดีไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคนสวัสดีครับ